สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำคลองบางหลวง และมากับเพื่อนอีกแล้ว
เย่
หนึ่ง
ล่าสุดเจอกันที่วัด นี่ก็เจอกันที่วัดอีกแล้ว
หนึ่งปีเจอกันอยู่กี่ครั้ง หนึ่งปีเจอกันแค่
ครั้งสองครั้ง
ใช่ ไม่เกินนั้น ทิ้งอะ
เกิดเหตุ
อยู่ดีๆก็อยากทิ้งไมค์ขึ้นมา
อยากซื้อใหม่
เออ เพิ่งซื้อมา ฮัลโหล ใจเย็นนะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินไปหาดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง เพราะว่าเมื่อเช้าฝนตกด้วย วันนี้คิดว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้าง
เดินเล่นถ่ายรูป
ว่างอะนะ วันว่างๆของชาวออฟฟิศอะเนาะ
นานๆจะว่าง ปกติเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ว่าง
เฮ้ยอันนี้อันนี้น่ากินอะร้านนี้ เมื่อก่อนเขาบอกตรงนี้เป็นที่แบบสัญจรของแบบว่าการเดินทาง
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ปลา
และนี่นะครับวิธีการมาเที่ยวชุมชนคลองบางหลวงก็คือ ลง เอ็ม อาร์ ที บางไผ่มาออกประตูสี่ แล้วนั่งวินต่อมาอีกสิบห้าบาท แล้วก็เดินข้ามสะพานเมื่อกี้มาข้างหลัง แล้วเราก็จะถึงชุมชน เฮ้ยนี่อยากกินนี่พอดีเลย ลูกชุบ เนี่ย อยากกินขนมไทยมาก
แต่แบบโคตรสงบอ่ะ ไม่เหมือนในกรุงเทพ
อ้าวแล้วที่นี่คือเขตอะไรวะ
บางไผ่ก็กรุงเทพ
<laughs> แล้วไม่เหมือนยังไง
ไม่เป็น เราก็ไม่
กินอะไรดีตอนเช้า เคยกินอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยมันมีความ street art ด้วยนะเว้ยดูดิ
ใช่รู้สึกว่าถ้ามาแถวริมน้ำต้องก๋วยเตี๋ยวเรือปะ
มีมีความ street มีความ street art และเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นก็คือโปสการ์ดที่วาดด้วยสีน้ำสวยมาก มีตั้งแต่แบบเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พิมพ์อะพิมพ์แบบหลายๆใบแต่อีกแบบก็คือ ที่แบบเป็นวาดใบเดียวมั้งประมาณหกร้อยแต่ถ้าเป็นแบบพิมพ์ปกติก็สามสิบห้าบาทโอ้ชุมชนเขาสวยมากและนี่คือชุมชนคลองบางหลวงนะครับ
อ่ะดีกระสุนน้ำลายออกแล้ว
แล้วตรงที่เราอยู่ตรงนี้คือชุมชนคลองบางหลวงนะครับ จะมีเรือสัญจรผ่าน ซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบร้านร้านขายพวกขายข้าวมานั่งกินข้าวได้นะครับริมน้ำ อันนี้ก็ร้านข้าว นี่พูดร้านข้าวด้านหน้ากินไหม
เรียกหมด
อ่ะอันนี้กี่โมงละสิบเอ็ดโมงห้าสิบถือว่ากินข้าวข้าวเที่ยงไปด้วยเลย
อยากกินอะไร
นี่แถวนี้มีไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง ไปครับหาข้าวกินกัน แล้วตอนนี้เราแวะพักกินข้าวที่ ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับข้ามสะพานนี้มาเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะเจอร้านเลยนะครับเป็นร้านก๋วยจั๊บในชุมชนเขาสงบมากเลยเนาะแบบ เหมาะกับการพักผ่อนเดินเล่นมากเลย ชิลๆดี ได้กับข้าวมาแล้วครับมีก๋วยจั๊บกับข้าวเหนียวมะม่วง เดี๋ยวเราจะลองชิมก๋วยจั๊บก่อนเลย ก๋วยจั๊บอร่อยเพราะมันไม่เค็มไปปกติผมจะเจอก๋วยจั๊บที่แบบว่าน้ำเค็มมากอะ แต่นี้น้ำไม่เค็มอร่อย
ไม่ใช่น้ำจืดไม่ใช่น้ำ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว แต่ว่าเรายังไปไหนไม่ได้เพราะว่ามีคนติดโปเกมอน กำลังเล่นโปเกมอนอยู่
แหม่แข่งมาแล้วพรุ่งนี้ผมแข่ง
นี่นักแข่งโปเกมอน เย้ ข้าวมื้อนี้หมดไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับถูกมากกับข้าวอร่อยด้วยไม่ใช่กับข้าวดีกว่าจับแต่ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยแนะนำให้มากินรอคนจับโปเกมอนก่อน เอาละครับทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วมีแรงพูดแล้วเว้ย เมื่อกี้แม่งไม่มีแรงพูดเลย หิว นี่ครับถ้าใครมาเขาจะมีให้อาหารปลาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเขาจะมีเรือแต่ว่าเรือส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่านักท่องเที่ยวเขาเหมาอ่ะ เขาก็ต้องติดต่อเรืออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวทีนี้ เราจะลองไปเดินดูว่ามีของอะไรขายบ้างแถวนี้เขาบอกว่ามีพวกงาน handmade เยอะมากเลย เราจะไปดูกันดีกว่า พอเดินเข้ามาก็จะมีร้านขายของนะครับ เป็นร้านขายพวกแบบงานแฮนด์เมดเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดสร้อยข้อมือ หรือว่าจะเป็นพวกแบบว่ากระเป๋า สำหรับเป็นของฝาก โอ้ ตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นแบบว่า เหมือนเป็นวัดนะ สมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้คือเป็นที่รอแบบรอเรือใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นรอลิงอะ
ก็ ต้องมีหางหน่อยแล้วก็
ก็เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวเดินดู เดินไปต่อตรงนู้นดีกว่า
เดี๋ยวปลาลอยตุยอยู่ในน้ำ
เราไปเดินดูตรงนู้นดีกว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่แถวนี้ร้านอาหารจะเยอะนะครับ แต่ว่านั่งริมน้ำได้ชิลๆเลยอ่ะ โอ้ยมีงานศิลป์ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างนอกร้านแล้วนะครับ ก็คืองานอาร์ตเมื่อกี้ เห็นว่า ชื่อร้านว่า สมบัติชัยนะครับ แต่ว่าที่ป้ายเขาเขียนว่าเสน่ห์ชวา ไม่แน่ใจว่าชื่อร้านไหน แต่ถ้าใครมาอยากเข้าไปดูงานอาร์ตสวยๆนะครับ ก็ มาที่ร้านนี้ได้เลย หน้าร้านก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ข้างบนมีป้าย แวะมาเยอะๆนะครับ ร้านนี้ งานอาร์ตสวยเยอะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปว่ามันจะมีอะไรอีกนะ เพราะว่าที่นี่ก็ร้านเยอะเหมือนกัน ร้านข้าวร้านคาเฟ่อะไรเงี้ย เรายัง ไม่แน่ใจว่าเดินถึงตรงไหนบ้างแล้ว แบบได้ครึ่งหรือยังก็ยังไม่รู้ ตอนนี้น่าจะได้ยินเสียงเรือ เรือด้านหลังดังมาก มีคนกำลังแบบ ดูเรือ นะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อกันว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ไง นี่ก็เป็นงานแฮนด์เมด งานอาร์ตเยอะมากเลยแถวเนี้ย งานอาร์ตเยอะมาก นี่ถ้าใครชอบแบบงานแนวอาร์ตแนวเซรามิกเนี่ย โอ้โห เพียบเลยอะแถวเนี้ย โอ้ ให้ดูบรรยากาศริมน้ำ ปลาเยอะมากนะครับ ไปแล้ว เรือมาปุ๊บปลาหายเลย ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อคน ว่ามีอะไรบ้าง โอ้ ตอนนี้ก็มีร้านอีก นี่เหมือนเป็นร้านเวิร์กช็อปเกี่ยวกับพวกแบบว่าสร้อยข้อมืออะไรอย่างงี้ คาเฟ่นะครับ แล้วก็มีเวิร์กช็อปให้ด้วย อยากทำมาก ว้าว อันนี้คือทำแผ่นไม้ได้ที่บ้านพิมพ์ศิลป์ มาทำแผ่นไม้แล้วก็มาแขวน ได้ที่นี่ ที่นี่มีกิจกรรมเวิร์กช็อปเยอะมากเลยนะ ทำปะเวิร์กช็อปสักเวิร์ก
ฮะ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วาดรูปอะ
สักอัน
โอเคเลย ไปเดินต่อเขา
แต่ว่า
ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นถนนแบบแนวแบบงานอาร์ตทั้งนั้นอะ วันนี้โชคดีที่อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าสมมติว่าแดดเปรี้ยงๆหน่อยนะ
แต่ก็อบๆอยู่นะ
มันก็ธรรมดา
มันเหมือนแบบอากาศเหมือนฝนจะตก
ใช่ เพราะฝนเพิ่งตกไปเมื่อเช้า มีเวิร์กช็อปให้ทำแทบทุกร้านเลยมั้ง จากที่ดูอะ เออแถมเวิร์กช็อปเยอะมากเลย ไปจัดไปเดี๋ยวทำเวิร์กช็อปสร้อยข้อมือดีกว่า
เป็นที่มีอาหารเหนือ
อุ้ยนี่ก็เวิร์กช็อป เวิร์กช็อปทางนั้นเลยพ้น อ๋อ นี่ราคาให้ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นอะไรตลาดต้องชม เอ้ยผลที่เรามาเมื่อเช้าหรือเปล่า
ก็เรา ออกตรงนั้นไง
ใช่ไหม
ใช่เราเดินตรงมา
อ่า นี่แปลว่าตรงนี้มันคือ ตรงนี้คือทางออกแล้วนะ ถ้าตรงเนี้ย อันนี้คือทางออกแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปทำเวิร์กช็อป เวิร์กช็อปตรงไหน เวิร์กช็อปเยอะมากเลย
ร้านร้านร้านเมื่อกี้ก็ได้
มันมีหลายร้านมากเลยอะ มันมีเวิร์กช็อปไม้ เวิร์กช็อปสร้อยข้อมือ วาดรูป ทำเวิร์กช็อปอะไรดีครับ
อืมวาดรูป
ทำเวิร์กช็อป เมื่อกี้พลเลือกแล้วว่าทำเวิร์กช็อปสร้อยข้อมือนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปทำสร้อยข้อมือกัน
อะไรเนี่ย
มันเข้าฝั่งนู้นได้เปล่าวะ ได้แหละ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เดินฝั่งนู้น อันนี้คือสะพาน signature แล้วทุกคน เห็นปะ แบบพอหลุดสะพานนี้ไปใช่ไหมไหนวะ แต่ตรงนี้ไปเป็นงาน art ทั้งหมดเลยอะ แบบสวยมาก ก็คือทางที่เรามาเมื่อเช้า
ใช่ก็วนกลับมา
ใช่ มันเป็นวงกลม สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพอเราขึ้นสะพานตัวนี้ไปปุ๊บใช่ไหม
มอไซค์มอไซค์
อ่ะหลบมอไซค์ เดี๋ยวพอเราขึ้นสะพานไปลงสะพานไปตรงเนี้ยมันก็จะเป็นร้านก๋วยจั๊บที่เรากินเมื่อเช้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวา
ไปเรายืนถ่ายรูป
ตอนนี้เรากำลังเดินเลือกร้านทำเวิร์กช็อปอยู่นะครับมันจะจบที่ร้านร้านนี้ร้านแรกที่เราเจอก็คือร้านนี้ ดูทรงจบร้านนี้แน่นอน เดี๋ยวมาเลือกวัตถุดิบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำสร้อยข้อมือกันนะครับ ทำงานอาร์ตอย่างนั้นเหรอฉันจะรอดไหมเนี่ยงานอาร์ตนะฮะชนนกับงานอาร์ตนี่แบบว่าเป็นขั้วตรงข้ามเลย นี่สิ่งที่เลือกมา เฮ้ยไม่เห็นแน่เลย
ทำอย่างไร
นี่ เห็นปะนี่นี่คือสิ่งที่เลือกมา เฮ้ย ดูดิมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ผมอยากให้มันเป็นฟ้าขาวเว้ย วิธีการทำนะครับมันจะมีด้ายเหลืองๆเห็นปะ แล้วก็ด้ายนี้ใช่ไหมให้เราเอาลูกปัดอะสอดเข้าด้ายเหลืองๆมันเหมือนเป็นตัวนำมันเนี่ย เข้าไป อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็ได้ เพราะข้างล่างมันจะเป็นคลิปหนีบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันจะไม่ร่วง มาลองร้อยไปเรื่อยๆ ผมจะทำสลับนะครับอย่างเงี้ย โดยที่ให้สีฟ้ามันเป็นอันแบน เพื่อให้มันเข้ากับข้อมือเรา คือต้องแบบวัดข้อมือ อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม แค่นี้ก็สวยแล้วอะดูดิไม่ทำทำอะไรเลย สามอันเสร็จแล้ว นี่แหละ
ทำไมคุณถึงเอาสีนี้ครับ
ผมแค่รู้สึกว่าผมจะกำลังหา สร้อยข้อมือที่มันแบบออกแนวแบบโทนฟ้าๆขาวๆเพื่อให้ไว้ใส่กับเสื้อสีขาว ได้ ผมก็เลยเลือกสีนี้มา แล้วผมก็ไม่ได้อยากให้มันมีลูกเล่นเยอะอยากให้มันเป็นแบบเรียบๆถ้าใครอยากมาทำนะมาทำได้นะ
เดี๋ยวไป
เสีย หนึ่งร้อยถ้าเป็นกำไลข้อมือหนึ่งร้อยบาทถ้าเป็นสร้อยเอ้ยถ้าเป็นสร้อยสร้อยคอร้อยแปดสิบ มันจะเต็มแล้วดูดิ
เห็นไหมก็คุณเอาอันใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันสวยไหมเมื่อกี้อัน สอง สาม อาจจะต้องลดลงมานะ เพราะว่าตอนนี้มันได้แบบนี้ละ มันจะเต็มละ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง ต้องเอาหัวใจมาแทนสีขาวตัวนี้ อันนี้ต้องสองโอเคที่ผมเลือกอันใหญ่เพราะว่า อันเล็ก มันใช้เยอะนะครับก็เลยเลือกอันใหญ่ ไม่หรอกมันแบบว่าอันเล็กมันสีไม่โดนใจไง yes นี่ มีหัวใจตรงกลาง มันจะเป็นทรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยฮึบ ฮึบ ปึ๊บ
ใหญ่เวอร์
นี่ไง เฮ้ย สวย ใส่ไปทะเลเท่เลย ว้า สร้อยข้อมือ นี่ถ้าใครชวนมาทำงานอาร์ตอีกนี่โกรธแล้วนะ รู้เลยว่าศิลป์ไม่มี
อืม
ความประณีตของชายชัชพล
ว้าว เห็นนี้เราก็เป็น artist นะ ถึงจะเป็น digital art ก็เถอะ
เดโด
เสร็จแล้วไปติดตามผลงานได้นะ
ที่ไหนอะ
ใน ไอ จี อ่ะ พิกาบู
ชื่อว่าอะไรอะ
พิกาบูแกลเลอรี่ครับ เป็น pixel art
ส สะกดไม่ถูกอะเด
นี่
มีตัวอะไรบ้าง
P I X K A B O O ครับผม
อ่า ปีกาบู มีส่งประกวดที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็มีแต่ของที่จริงมันก็มีส่งเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้หรอก <laughs> แต่ว่าที่เคยได้ก็
เฮ้ยเราก็ได้ เราเพิ่งได้ไปนี่
ใช่ ได้ที่ยูเนียนมอลล์ ตอนนี้ก็ส่งอีกแล้ว เนี่ยอยากจะประกาศแล้วเป็นกำลังใจด้วยแล้ว
แน่นอนว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปนะครับ ผลงาน ชายพลจะไปอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ แน่นอน
สาธุ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่ต้องเอาลงนะ
เอาลง
<laughs>
เพราะจะให้คนไปติดตาม เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จสิ้นว่าจะเป็นยังไง เอาละครับทุกคนตอนนี้เราออกมาจาก
นึกถึงวินมอไซค์น่าจะแบบได้เงินเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ใช่ อันนี้เราออกมาจากที่ทำ สร้อยข้อมือแล้ว นี่โชว์สร้อยข้อมือเมื่อมันสำเร็จไปแล้ว เย
โอ้
้ คนมีศีลกันทั้งนั้นมาทำอ่ะ ต่อไปเราไปไหว้พระแต่ว่าเหมือนไม่ใช่ทางนี้เลยว่ะพล
เออ
ลองไปทางนี้ก่อนก็ได้
ถามได้ไหม
มีใครอ่ะไม่มีใครอ่ะลองถามก็ได้ ถามว่าวัด บางจาก
วัดบางจากไปทางไหน
ขอสอบถามนะครับวัดบางจากไปทางไหนครับที่เขาไหว้กัน แล้วเขาไปไหว้กันตรงไหนครับ ไปไปไหว้กันตรงไหนครับในโบสถ์เหรอครับ
พอดีตอนตอนนี้เขาซ่อมอยู่อะครับ
อ๋อ
ไหว้ตรงนี้ก็ได้ เราจำลองไว้ตรงนู้น ตรงนี้ หรือไม่ก็ตรงนี้ก็ได้ครับสามจุด
อ๋อ
สองสามครับ
ครับ โอเคครับ
โทษทีครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ เป็นไงเราอะดวงดีปะล่ะ มาถึงปุ๊บเขาบูรณะ เรียบร้อยเหมือนที่นั่นเลยที่เราไปปีที่แล้วอะ ไปก็บูรณะเหมือนกัน
วัดกำแพงบาง
หรือว่าเราไม่เหมาะกับการทำบุญเท่าไหร่ ก็ได้นะครับ นี่พลตรงนี้ก็ได้นี่ อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ ที่เห็นไหว้ตรงนี้ก็ได้ พอดีในวัดเขาบูรณะนะครับ เราเข้าไปดูไม่ได้ มันเราเข้าไปดูไม่ได้ เพราะว่าที่วัดบูรณะอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะทำบุญตรงนี้นะครับไปทำบุญก่อนครับ โอเคครับเมื่อกี้ไหว้พระข้างนอกมาคนยังแปะทองอยู่ ตอนนี้ผมไหว้เสร็จแล้วมารอข้างนอกเดี๋ยววันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ตัดเป็นคลิปสั้นๆก็ถ้าใครแบบวันหยุดว่างๆนะอยู่กรุงเทพไม่มีที่ไปก็ตลาดน้ำคลองบางหลวงครับแนะนำว่ามาเที่ยวได้ มาทำเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับมีแบบของกินด้วย นะครับ วันนี้ก็ขอ ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคนผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะทุกคนแต่เราต้องไปแล้วบ๊ายบายครับ